สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดเปลี่ยนโคมไฟหน้าครับผมของ Honda City นะครับผมขั้นตอนแรกเราต้องถอดกันชนหน้าออกก่อนครับผมเรามาดูกันชนหน้านะครับผม กันชนหน้าจะมี น็อตยึดที่ปลายกันชนครับผมหนึ่งตัวนะครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถอดน็อตยึดเนี่ย ดึงออกเลยเนี่ยอาจจะทำให้หู หูขาดได้นะครับผม แล้วฝั่งนี้ก็มี หนึ่งตัวนะครับผม นะ ที่หลักๆนะครับผมแล้วก็มี อ่าน็อตยึดด้านข้างสองตัว ฝั่งนี้สองตัวนะครับผม ส่วนอ่ากิ๊บล็อกต่างๆเดี๋ยวน้องๆไปดูเอาครับผมมีหลายจุดนะครับผมก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับผมที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับผม มาเรามาเริ่มถอดด้านขวาก่อนครับผม เราใช้บล็อกเบอร์สิบครับผมขัน เราจำลูกบล็อกไว้ด้วยนะไอ้น็อตไว้ด้วย แล้วก็มี อันนี้ เบอร์สิบอีก อ่ะ แล้วก็ไขควงครับผมตรงนี้เป็นไขควง ด้านหน้านี่ เป็นเบอร์สิบอีกครับผม เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวนะผมเกี่ยว
นู่นนู่นอยู่นี่ ขามันอะ
ด้านในอีก อ๋ออันนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นี่อันนี้ถอดแค่ขา อันนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะอันนี้ถอดแค่ขาอ่ะไม่เป็นไรถอด ใช่ไหม
เออให้ถอดแค่ขานี่ไงเนี่ยเนี่ยขา
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร ขานี้ ไอตัวนี้แค่ยึดปลายกันชน ยึดกันชนนะครับผม โอ้ข้อต่อ สั้นไปหน่อย ทำด้วยนะครับผม ตัวนี้ จับไปไว้นะ เบอร์สิบ อ๋อเหลืออาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เหลือไขควงตรงนี้นะครับผม เราแยกน็อตดีๆนะเดี๋ยวปนกัน อ่ะอยู่มุมนี้แล้วกันอ่ะ นี่เราก็ถอดปลั๊กไฟครับผม ถอดมาทั้งหลอดเลยนะอ่ะ อืม แค่นี้ครับผม
มันต้องเอาตัวนี้ไปใส่อีกอะดิ
ก็ได้แล้วข้างหนึ่ง ใช่ เราจะต้องถอดตัวนี้ ถอดตัวนี้ไปใส่อันใหม่มีน็อตยึดด้านล่างแล้วก็ต้องถอดเหมือนเดิมไง ทุกคน มา มีน็อตยึดด้านล่างตรงนี้นะ อันนี้ อันนี้ระวัง มีแต่ของใหม่ ดูไว้ มันมีรูด้วยตรงนี้ ไม่ไปขันในรถอันนี้ขันเลยตอนนี้ อันนี้ขันเลยตอนนี้ ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นน็อตแบบนี้นะน้องๆอันนี้ อ่ะโอเค ก็จะมี ขันยึดที่ ตัวโคมสองตัวนะผมน็อตสองตัว
ใส่โฟมแล้ว
เอ่อ แล้วก็จะ
ใส่ได้ไหม
โอ้แล้วก็ต้องถอด ถอดเหมือนเดิม ถอดได้ มาพอเราประกอบรอบนอกเสร็จแล้วครับผมใส่ไฟเรียบร้อย เราก็มา เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊ก ทำไมมันหลวมจังเลย จะติดให้ไหมเนี่ย หลวมเกิน ไปเลย จับไว้นะ ดูไฟเลทนะ เห็นไหม
อืมไม่ติด
ไฟหน้า
ติด
ติด
ติดไฟหน้า
ไฟเลทไม่ติดอ่ะ
อืมเห็นสว่างนี่
ไม่ติด ปลั๊กมันหลวมเกิน นี่ไง อืม อืมโอเค ไปเลี้ยว ไปเลี้ยวติดไหม
แล้วไม่ปิดไฟเหรอ
อ่ะโอเคเราเช็คไฟเสร็จแล้วเราก็มาขันน็อตกันนะครับผม ฝั่งนี้ก่อน อ่ะไปเลย ไปเลยมาไทย ถ่ายได้ หลังจากที่เราขันน็อตครบแล้วครับผมเราก็ควรขันให้แน่นนะครับผม โอเคแน่น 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 ครับผม ก็ การเปลี่ยนหลอดไฟครับผมอ่ะ การเปลี่ยนโคมไฟครับผมของ Honda City นะครับผมก็มีขั้นตอนการประมาณนี้ครับผม ก็ น้องๆลองทำตามดูนะครับผมก็ ไม่ยากครับผมแต่ว่าก็จะต้องถอดกันชนนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ครับผมให้น้องๆคนอื่นๆครับผมที่สนใจเรื่องการซ่อมรถนะผมได้เข้ามา เอ่อศึกษาด้วยกันนะครับผมเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผม ครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ